ดูไปดูมาแล้วทำไมถึงตัดสินใจสั่งซื้อเขียวขจีของเรา
น่าจะถูกใจนะ
เออ
ถูกใจเห็นว่ามองดูในโทรทัศน์ว่ามันเขียวดี
อืม อะไรที่เปลี่ยนแปลงและเห็นได้ชัดเจนอย่างแรกเลย
ก็มี
อืม
มีมะนาว
เออยังไงยังไง
เขียวมากเลย
ก่อนที่จะฉีดสีต้นเป็นยังไง
ใบมันมันไม่ค่อยนวลเท่าไหร่อ่ะใบมันจะออก
เออ แข็งแข็งอืม
อ่าด้านๆเงี้ยพอเอาตัวนี้มาฉีด
ครับ
รู้สึกจะใบใบเขียวเข้มหนา
ใบเขียวเข้มใบหนา
ใบหนา ฉีดฟักก็นี่ไงลูกลูกลูกอะ
อืม ลูกจะเยอะไหม
เยอะลูกเยอะ ลูกเยอะ
ลูกมันหนาขึ้นไหม
หนาหนา
เราพอใจไหนมากที่สุดเนี่ยสำหรับสี่ตัวที่เราปลูกมาเนี่ย
ก็ก็ถูกใจหมดเลยที่ฉีดอะนะเพราะมันมันดีอ่ะ
อืม เห็นผลมาเลย
อ่าเห็นผลหมดเลย ใครที่ยังยังไม่ได้ลองใช้เขียวขจีก็ก็ลองใช้ดูอะ
อืม
ก็เขียวดีเขียวใบเข้มดี เห็นผล
เออ ยืนยัน
อ่ายืนยัน
ประทับใจไหม
ประทับใจมากเลย
ถ้าหมดแล้วจะใช้ต่อไหม
ใช้ต่อ
ใช้ต่อถ้ามีสิบคะแนนให้เขียวจีเม็ดฟูและตัวท็อปกี่คะแนน
ให้สิบเลย
วู้ฮู้